สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้เราจะมา รีแอค จำเลยรัก LAZ1 จ้า <laughs> ตอมอรีแอค จำเลยอย่าแย้งถ้ายังไม่มีอะไรสกล่าวนะจ๊ะ แต่ครั้งนี้เรามาในเวอร์ชันของ LAZ1 ใน One Music ที่เขาได้ทำการ cover เนี่ย เราอยากจะรู้จังเลยว่า rap เนี่ย จะดีขนาดไหน ร้องจะดีขนาดไหน ลายประสานเฮ้ยจะดีขนาดไหนเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค จำเลยรัก Defendant of Love ว้าววันนี้นายหายนานแล้วนะเนี่ย
จำเลยแย่หากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้หนึ่งคือเธอได้เห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด
ว้าวว้าวว้าว อื่นไกล เป็นเรื่องใด
โทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญ
And I'ma tell you ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครศาลตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉันตลอด
ว้าว เสียงต้องคือเจ
คดีนี้ช่างอุกชะกันสะเทือนขวัญประชาชีเหตุจากคืนนั้นเธอมาชนแก้วแล้ว
ไป
เธอก็หายไปราตรี
เธอก็หายในราตรีเธอโปรยเสน่ห์แล้วทิ้งฉันไว้ไม่ปราณีสรุปเธอไปกับใครอย่าให้การเลี่ยงบาลีน้ำตาไหลเป็นวารีและตัวเธอก็ลายทักพอฉันเริ่มอินเธอกลับบอกว่าอย่าไปคิดมากมายนักเพราะฉันจะคลายรักกับส่งคำหวานมาทายทักมาบอกว่าเหงามาบอกว่าเพ้อบอกว่าอยากเจอจะตายชักโอ้จำเลยรัก
เลี่ยงบาลี ไล วูเป็นต่อแล้วแรปเหรอ
หัวใจคนไม่ใช่พนังนายคำว่ารักก็ไม่ใช่ทองต้องสองต้องล้างพระอ้อไปไปมาหมายความหวังในมันนี่ยังว่าคดีร้าย
อ้าว ว้าว ว้าวเป็นแรปที่แบบมีความเหมือนร้องมีความแบบเฮ้ยเพราะอ่ะ <laughs> Oh my gosh
แรงสารต้องตัดสินจำเลยเป็นผู้ต้องขังละ
จำเลยอย่างหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้
หนึ่งคือเธอน่ะเห็น
หนึ่งคือเธอได้เห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญ
เอ อ เออประสานเสียง
I'ma tell you ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครศาลตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉั
อะไร <laughs> ทำไมเดมอนทำหน้าเข้มอ่ะ
น
ตลอดไป
ยอมมอบใจเพราะความคิดถึงล้อมเธอไว้หมดแล้วทะเบียนสมรสกับนายอำเภอก็รอเธอจดแล้วแหวนเพชรสินสอดรอให้เธอกอดรวมถึงเงินสดแล้วกุชชี่เบลงูมันเลื้อยรอเธอหลายขดแล้ว
แล้ว จอดลาว กูชีพแล้ว ครบแล้ว
ตามกฎแล้วว่าทำนองคลองทำจำเลยรักจะอยู่เรือนหอแทนกันอยู่เรือนจำ
ทำนอง เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ส ตัวจะกลายเป็นสร้อยคอทองคำและจะมีศาลผู้พิพากษาอยู่ร่วมเรือนหอจองจำ
ไม่ต้องขอคำพิพากษากับอนุญาโตตุลาการไม่ต้องมายื่นอุทธรณ์และไปฟังข้างบนนะคอยเป็นพยานพันธนาการของสองเราแม้ไกลก็คงจะหาไกลจำเลยรักต้องการอะไรให้บอกมาเลยจะหาให้จนกว่าจะหาไม่
ว้าวว้าวว้าว เออ
จำเลยยังหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้
หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญเอาเธออยู่ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครศาลตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉั
ทาง โชชา เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
นตลอดไป
แม้มันอาจจะดูใจร้ายแต่ให้คำสาบานเลยต่อให้ตัวต้องตายว่าเจตนาไม่เคยต้องการจะทำร้าย
ว้าว
เธอนี้เป็นพยาน
ว้า
ให้เหมือนกับคำว่าเพทักเพราะว่าใจมันห่วงเกินไปเกินจะให้ใครชมเชยนะจะรักให้มากที่สุดให้เหมือนกับใจไม่เคยรักสุดท้ายสันรู้ตัวดีว่าสารนี่แหละ
ว ว้าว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  นี่แหละจำเลยรัก
หนึ่งคือเธอได้เห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด
ว้า ว ว้า
โทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญเอาเธออยู่ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใช้ศาลตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉันตลอดไป
วเทบอมเทบอม อู้ต้าอู่คือแบบ main vocal ที่แท้จริง
จำเลยยังหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆต้องเป็นจำเลยของฉันคนนี้ตลอด ไป
ดีอ่ะฉันชอบความเล่นเสียงหลายๆเสียงหลายๆโทน เลิศ <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับจำเลยรักของเวอร์ชัน LAZ1 นะครับผมเฮ้ยมันเป็นอีกเวอร์หนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าแปลกแหวกแนวโดยเฉพาะท่อนแรปที่ Diamond ร้อง Diamond คือแบบมีความร้องในแรปและแรปโดยทำการร้องและร้องโดยยังไงไม่เหมือนแรปอะไรวะ <laughs> นะครับผมแต่เราบอกได้เลยว่าโดยรวมคือเพราะมากและความ high note ของด้าอู่คือ number one สมกับชื่อค่ายจริงๆ One Music นะจ๊ะ แล้วก็พี่เจลเอ้ยเป็นต่อเอ้ยเราได้เห็นเป็นต่อแรปได้เห็นต้าอูได้เห็นออฟโรดได้เห็นพี่เจลได้เห็น Diamond มาทำการแสดงให้เราดูแล้วก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเขามีของว่ะแกอยากให้แบบ1ปีเนี่ยที่เขาทำสัญญาเนี่ย ออกไปสัก80 ซิงเกิลได้ปะ นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบการรีแอคตอมอนะเพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตอมอค่อนข้างชอบก็หวังว่าทุกคนจะติดตามตอมอและก็ติดตาม React LAZ1 ไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ไปแล้ว หนึ่งก็จะได้เห็นฉันเป็นคนอื่นไกลยักเอ้ย
จำเลยอย่างหากยังไม่มีอะไรจะกล่าว ยอมมอบใจมาซะดีๆต้องเป็นจำเลยของฉันคนนี้ตลอด ไป